มาเบิ่งมะถั่วพู ถั่วพู หนาวมาแล้ว เริ่มดำแล้วเห็นบ่ไหม้เลย อุณหภูมิลงแค่ สี่สิบเจ็ด องศาเลยเนี่ย สี่สิบเจ็ด องศาไหม้แล้ว ถ้าลงไปถึงน้ำค้างแข็งน่ะบ่ บ่รอดค่ะ เรียบร้อยหมดเลยนะ ใบเริ่มไหม้แล้ว หนาว หนาวก็ไหม้อยู่เด้อหั่น นี่แม่นแต่ร้อนไหม้ หนาวก็ไหม้ดำหมด อันนี้มะ อันนี้มะถั่วพูเขียว มะถั่วพูขาว อันนี้ถั่วพูสีม่วง กำลังพอดีกิน เดี๋ยวเก็บไปกิน สีม่วง อันนี้ถั่วพูสีม่วง กำลัง กำลังเป็นมะ ดอกก็หลายอยู่แต่ว่าเจอ เจออากาศเย็น มันก็เลยลงพุ่นน่ะเห็นบ่ ฝักยาวใหญ่อยู่สีม่วง เป็นซุมแล้วมันแก่ก็เลยเก็บเป็นเอ็ดพัน เพิ่นถ้าคนก็ได้อยู่ แต่ว่ามันซับกระดอกเพราะว่าลมมันตี ลมมันตีเบอร์มัน และดอกมันยังได้อยู่ คันได้เบอร์มันบัง กะดอกมันก็ยังยังอยู่ แต่ว่าลมพัดมาตีไหม้หมด เบิ่งยอดกะเพรา ไหม้เลยนะคะ กะเพราแก่แล้วได้เก็บกะเพรา กะเพราตัวนี้หอมหอม เขาว่ากะเพรา กะเพราสมุย พันธุ์สมุยได้มานำเขา ส่งมาเฮอจักเพื่อแน่หลายคน ตัวนี้มา อ่า ถั่วครก ถั่วขอ หรือว่าหมามุ้ยอินเดียนั่นแหละ ตัวนี้แหละ สวยงาม ก็พอแค่เก็บไปกินหลายเทื่อละ มีพอได้ได้กินไอ้มะมันดอก ไม่ได้มะ ไม่ได้ ดอกมันก็กินอยู่แต่มี มีหลาย ได้กก ได้กก ไม่ได้ปลูกหลายไหม คันปลูกหลายก็ได้กินอยู่ดะ พอได้เก็บอยู่ ดอกแค ต้นกล้วยสะเบอมันไอ้ซอยหมด เพราะว่าลมพัด เมื่อวานสองมื้อก่อนนะลมพัด มันก็เลยซอยหมด ต้นเอ่อมะฮุ่งก็เป็นมะฮุ่งตะพูก็เลยไม่ได้ ไม่ได้กินดอกปีนี้ ก็เลยได้ซื้อกิน จะได้ซื้อกินแล้วล่ะฮะ ผักไอ้ตำลิงกำลังมา ได้เก็บผักตำลิง น่ะมาโบกก็ได้ ได้เก็บมาโบกแกง แกงซะเพิ่นเนาะ ปลาเค็งน้อยบ่หั่น แกงซะปลาเค็งน้อยบ่ เออ ตัวผู้พอได้อยู่แต่ไม่หลายมันเริ่มปล่อยให้มันแก่ อ่อน แก่ไวอยู่ ไม่ได้เก็บเอามาหลายปีนี้ปีกายเนี่ยเก็บไว้หลาย กินไม่ทันพร้อม ก็เลยได้มาได้เม็ดมันหลาย ปีนี้เม็ดไม่หลาย เพราะว่าเก็บเก็บกินท้องหลาย จ้าอันน่ะ ดอกถั่วพูม่วงมันมาทีหลัง สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะ ก็ได้เก็บไปกินเยอะเป็นมะเยอะ สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงาม ตะเงินกำลังตก บ้านเฮาตะเงินกำลังเฮิน ตอนนี้ตะเงินกำลังตก สวัสดีค่ะ